New Say Hello ไฟว์ นะครับของชั้นป .ห้า มาเรียนกันต่อนะครับนะ Fly with English นะครับป .สี่ แบบฝึกหัดหน้า สิบสอง มาเรียนทักษะการพูดนะครับนะจะมีเครื่องหมาย quotation หรือเครื่องหมายคำพูดอยู่ตรงนี้นะครับนะ Speaking หัวข้อการพูด ให้ ask หรือให้ ask ให้ถามนะครับ and และ answer ให้ตอบ ให้นักเรียนถามและตอบ เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่าครับ
Track five. Page twelve. Speaking. Ask and answer.
Max, Mister Lee, Sue, May, Mary, Bill.
Where is Bill?
Bill is downstairs in the kitchen.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้ว นั่นก็คือเขามีภาพนะครับ และบอกว่าแม็กซ์นั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมิสเตอร์ลีนะครับอยู่ตรงนี้ซูนะครับนะ อาจจะบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับซูอยู่ในห้องนี้อยู่ใต้เตียงด้วย แล้วก็เบลนะครับอยู่ในห้องนี้แมรี่นะครับนอนอยู่บนเตียง แล้วก็เมย์นะครับนะเมย์นี่แอบอยู่หลังโซฟา ดังนั้นเขาก็เลยถามว่า where is Bill นะครับ where เป็นหนึ่งในประโยคคำถามนะครับเขาเรียกว่า ดับเบิลยู เอช question หรือเขาเรียกว่า question word นะลูกนะ ก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช รวมทั้ง how นะครับนะซึ่งไม่ได้ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ขึ้นต้นด้วยตัว h เฉยๆ แต่ก็รวมอยู่ใน ดับเบิลยู เอช นะครับ where what when where why who which แล้วก็ how นะครับ ถือว่าเป็น ดับเบิลยู เอช แล้วก็จะต้องตามมาด้วยนะครับ verb to do verb to be verb to have หรือ modal verb นะครับ หลัง ดับเบิลยู เอช question ประโยคนี้ตามมาด้วย verb to be ครับ อัน verb to be ตัวนี้ก็ต้องแปลนะครับ แปลว่าอยู่ Bill อยู่ที่ไหน คนชื่อ Bill นะครับ อยู่ที่ไหน ดูตามภาพนะครับ คนชื่อ Bill อยู่ที่ไหน เขาก็ตอบมาให้ว่า Bill นะครับ หรือใส่ he ก็ได้ is downstairs is ก็แปลว่าอยู่ downstairs แปลว่าชั้นล่างนะครับ in แปลว่าใน the kitchen แปลว่าห้องครัว Bill อยู่ในชั้นล่างอยู่อ่าอยู่ชั้นล่างอยู่ในห้องครัว ทีนี้คำว่า downstairs upstairs นะครับทำไมต้องเติม s นะครับคุณครูก็ไปค้นหาเพิ่มเติมมา ได้ความว่าไม่ได้แปลว่าชั้นล่างมีหลายๆชั้นนะครับนะ ชั้นล่างมีชั้นเดียวครับแล้วชั้นบนก็มีชั้นเดียวแต่ในการที่จะขึ้นไปชั้นบนในการที่จะลงมาชั้นล่างนั้น จะต้องเดินผ่านบันไดหลายๆขั้นนะครับนะ stair แปลว่าบันไดนะครับดังนั้นก็เลยต้องใส่ stair เป็นเติม s นะครับเพราะต้องเดินบันไดข้ามบันไดหลายๆขั้นนั่นเอง นี่นะครับนะคุณครูไปหามาอย่างนี้นะครับนะว่าทำไมจึงต้องเติม s คุณครูจะเป็นคนชอบสงสัยนะครับนะว่าเอ๊ะ ทำไมชั้นล่างชั้นเดียวแต่ทำไมต้องเติม s นะครับผม ดังนั้นนักเรียนลองมา ถามแล้วก็ตอบกันดูนะครับว่า แต่ละคนอยู่ตรงไหน นะครับเมื่อนักเรียนถามแล้วก็ตอบเองนะครับว่าแต่ละคนอยู่ตรงไหนนั้นนะครับนะแล้วให้นักเรียนทำนะครับเคสที่สองก็คือให้ draw your home ให้วาดรูปบ้านของนักเรียนนะครับถ้ามีชั้นเดียวก็วาดชั้นเดียว แล้วก็ draw แปลว่าวาดภาพนะครับนะ your home แปลว่าบ้านของนักเรียนบ้านของคุณ แล้วก็ให้นักเรียน talk about it ให้นักเรียนพูด นะครับ talk แปลว่าพูด about เกี่ยวกับ มัน it แปลว่ามันมันก็คือบ้าน พูดเกี่ยวกับมันก็คือพูดเหมือนอย่างเงี้ยนะครับนะว่า อะไรอยู่ตรงไหนนะครับใครอยู่ตรงไหนคุณพ่ออยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนน้องอยู่ตรงไหนในบ้านหลังนั้นในบ้านของนักเรียน นี้เรามาตอบในบ้านนี้กันก่อนนะครับว่าแม็กอยู่ที่ไหน ก็ where is Max แม็กอยู่ที่ไหนครับนักเรียนถ้านักเรียนจะตอบ นะลองลองตอบดูสิครับ ใครที่เก่งๆน่าจะตอบได้นะครับนะ ขอขอบคุณนะครับนะ ท่านผู้ชมชมอยู่หนึ่งท่าน เราจะตอบว่า Max is ก็ได้นะครับหรือจะตอบ he is ก็ได้นะครับเพราะ Max เป็นผู้ชาย เราถ้าเราเลียนแบบตรงนี้นะครับนะ Bill is downstairs ดังนั้นเราก็ตอบเลียนแบบเลยนะครับว่า Max is upstairs เห็นไหมครับ is แปลว่าอยู่ Max is upstairs อยู่นะครับ upstairs อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ on the balcony นะครับ he นะครับ is อยู่ upstairs ชั้นบน on นะครับบน บนระเบียงนะครับ ขอให้ใช้ on นะครับนะไม่ใช้ in นะครับนะ on the balcony จบ พอข้อที่สองนะครับ where is Mister Lee Mister Lee อยู่ตรงไหนมาดู Mister Lee Mister Lee อยู่ตรงไหนครับนักเรียน อยู่ในห้องอาบน้ำนะครับอ่านี่มีซิงค์น้ำเนี่ยนะมีม่าน มีที่อาบน้ำนะครับ มีโถส้วมนะครับ ก็ตอบว่าอะไรครับ He is upstairs upstairs อย่างไรครับ In the bathroom นะครับ He is upstairs in the bathroom เขาอยู่ชั้นบน อยู่ในห้องอาบน้ำหรือนักเรียนจะใช้เป็น restroom นะครับ อยู่ในห้องส้วม หรือ toilet อยู่ในห้องน้ำก็ได้ครับไม่ผิดนะครับนะ ได้ทั้งหมด in the นะครับ ต้องใส่ the ด้วยนะ ไม่ใส่ the ก็ต้องใส่ a นะครับคำนามนะครับนะทุกตัว เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษต้องมี article นำหน้านะครับ ยกเว้นว่าเป็นพหูพจน์อย่างเงี้ยนะครับนะไม่ต้องมีคำนำหน้าก็ได้ Where is Sue ครับซูอยู่ที่ไหนครับซูนี่นะครับซูซูอยู่ใต้เตียงอยู่ในห้องนอนอยู่ชั้นบน แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะครับ เขียนทีเดียวหมดทั้งซูอยู่ชั้นบนอยู่ในห้องนอนอยู่ใต้เตียงได้หมด แต่คุณครูเขียนสั้นๆว่า she is upstairs under the bed นะครับหล่อนอยู่ชั้นบนอยู่ใต้เตียงนะครับ Where is May นะครับ May อยู่ที่ไหนนี่นะครับ May นี่นะครับ May Where is May นะครับ คุณครูตอบว่า she is downstairs นะครับหล่อนอยู่ชั้นล่าง in the living room นะครับ อยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วแต่นักเรียนนะครับ นักเรียนจะตอบว่า she is downstairs อ่าอ่า back of the sofa นะครับ ก็ได้นะครับนะอยู่ด้านหลัง behind the sofa โทษทีครับนะ behind the sofa อยู่หลังโซฟาก็ได้นะครับ หรือ she is in the living room near the lamp ครับก็ได้นะครับนะหล่อนอยู่ในห้องนั่งเล่น ซึ่งอยู่ใกล้กับโคมไฟได้หมดนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะตอบ ต่อไป where is อ่า Mary นะครับ Mary อยู่ที่ไหน นี่นะครับ Mary Mary นอนอยู่นะครับ นอนแน่นอนแล้วครับนะส่วนมากจะนอนในห้องนอนหรือนักเรียนจะตอบว่านอนอยู่ในห้องอ่านั่งเล่นเนี่ยก็ได้หมดนะครับ แต่ว่าตอบห้องนอนเนี่ยดีที่สุดแล้ว ก็คุณครูก็เลยตอบว่า she's downstairs นะครับ is sleeping in her bedroom นะครับกำลังนอนหลับคุณครูตอบว่า is sleeping ก็แปลว่ากำลังนอนหลับ in her bedroom ในห้องนอนของหล่อนนั่นเอง หรืออาจจะไปนอนหลับอยู่ในห้องของคุณพ่อก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนะ is sleeping in นะครับนะ uh, her father's bedroom ก็แล้วแต่นักเรียนจะเขียนได้หมดนะครับ จบหน้า สิบสอง ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ